สวัสดีครับจาก Juicer Club นะครับ ช่วงนี้เป็น ช่วงฤดูของมังคุดนะครับราชินีผลไม้ของไทย วันนี้เราจะมา ทดสอบกับ Oscar รุ่น DA 1200 นะครับ จะสกัดน้ำมังคุดออกมาทานกันนะครับ ได้ผลเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ มังคุดที่เตรียมไว้ครั้งนี้ประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ เราก็ทยอยใส่ลงไปในเครื่องนะครับ น้ำมังคุดทยอยออกมาแล้วนะครับ สีใสมากเลยครับน้ำมังคุด อันนี้เราปรับแรงดันไปที่เบอร์ 1 ก่อนนะครับ กากมังคุดก็ออกอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ เราเลยเพิ่มเบอร์จากเบอร์ 1 เป็นเบอร์ 2 นะครับ ถ้าเผื่อมังคุดเริ่มตันอย่างเงี้ยนะครับ แสดงว่า เราปรับแรงดัน ขึ้นไปมากไปบีบมากไปนะครับ เราก็ต้องปรับลงมาเหลือแค่เบอร์ 1 ครับ เราก็ต้องทยอยใส่ลงไปช้าๆนะครับ เพราะว่าเนื้อมังคุดเนี่ยจะนิ่มมากใส่เร็วเดี๋ยว เขาจะตันอยู่ในห้องคั้นนะครับ มังคุด 1 กิโลกรัมใกล้จะหมดแล้วนะครับ เราก็ใส่มังคุดชิ้นสุดท้ายลงไป แล้วก็ปล่อยให้เครื่องเขาเดินต่อไปประมาณสัก 1-2 นาทีเพื่อระบายกากอยู่ในห้องคั้นออกมาได้มากที่สุดนะครับ เรามาดูนะครับว่ามังคุด 1 กิโลกรัมจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่ครับ เราได้น้ำมังคุดสกัดเย็นประมาณ 400 ประมาณ 410 ซีซีนะครับ ใครที่มีเครื่อง Oscar รุ่น DA 1000 อยู่ ลองไปทำทานกันดูนะครับ น้ำมังคุดแสนอร่อยครับ